อันนี้เป็นความเสียหายของพายุเมื่อคืนนะ เมื่อเช้านะ ต้นไม้ต้นปลิงหลังบ้านมันใหญ่มากเลย อยู่มาหลายปีแล้วมันโค่นเลย ยกรากยกโคนเลย อันนี้ต้นตะขบก็หักแล้วค่ะ ต้นไม้ใหญ่มันดีนะมันล้มมาทางนี้ มันไม่ล้มไปที่บ้าน ถ้าล้มไปที่บ้านคือซวยเลย เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ล้มทับต้นอื่นด้วย มันมีต้นอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้ มันก็ล้มทับไปเลย ทับต้นยางไปด้วยสาม สองสามต้นมั้ง น่ากลัวมากเมื่อเช้าลมแรงมากเลย ต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูดิ ยกรากยกโคนขึ้นมาเลย มีต้นมะพร้าวเล็กๆด้วย ต้นยาง ตอนนี้ฝนก็ยังมีนะ แต่ว่าพายุลมมันไม่ค่อยมีละ ต้นมะปริงมั้งต้นเนี้ย อยู่มานานแล้ว อยู่มาตั้งแต่เราต้องเด็กๆอ่ะ น่าจะประมาณห้าสิบปีได้แล้วมั้งต้นเนี้ย เกินห้าสิบปีแล้วนะ เพราะว่าเราเกิดมาก็ต้นมันโตแล้ว เดี๋ยวปีนขึ้นไปดู ปีนยังไงวะ แป๊บหนึ่ง ฝากไปก่อน โอ้เสียดายต้นไม้อะ มันใหญ่มากเลยนะ ดูหลังคาบ้าน ถ้ามันล้มทับหลังคาบ้านนี่คือแบบไม่รอดอะ เอ้า นก นกพ่อ นกปะ มันแขวนอยู่ต้นไม้ เดี๋ยวค่อยไปช่วยมันนะ มันอยู่ในนั้น อันนี้ไม่รู้พ่อรู้หรือยังว่าต้นไม้มันล้ม ทุกคนต้นไม้มันใหญ่มากเลยอ่ะ มันล้ม มันโค่นได้แบบพายุหนักจริงๆนะเมื่อ เมื่อเช้า น่าจะตอนตีห้าแหละที่เราขึ้นโพสต์เฟซอ่ะ อืม น่ากลัวมากเลย เหลือแต่ต้นมะขาม ต้นมะขามต้นนี้ก็ ก็มีอายุเยอะแล้ว เดี๋ยวก็ต้องให้พี่ชายเอากิ่งมันออกบ้าง แต่ว่ามันเอียงมาฝั่งนี้อะ น่ากลัวเนาะ อ๋อ ต้นขนุน ต้นยางสามสี่ต้น ต้นขนุน ต้นมะปิงเล็ก อันนี้สูงมาก